แม่อ้อมโชคดีเนื่องในวันเกิด ขอให้แม่อ้อมล้ำเลิศไม่เศร้าหมอง ขอให้แม่อ้อมมีค่าเหมือนดั่งทอง ขอให้แม่อ้อมรุ่งเรืองรองผ่องอำไพ โชคดีในวันเกิดนะครับ สำหรับวันเกิดปีนี้นะครับ แม่อ้อมเตรียมของฝันเอ้ยผมผมผมเตรียม ผมผมเตรียมของฝันไว้ให้พี่แล้ว พี่อยากได้อะไรครับ นะ นะ มีผ้าไหมกับเครื่องทำน้ำอุ่นพี่ สองอย่างได้ครับได้ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ฮะ ครับพี่มาครั้งแรกใช่ไหม แล้วจะประทับใจครับบางสะพาน ใครมาบางสะพานประทับใจทุกท่านครับครับ ครับโชคดีครับครับปีหน้ามาใหม่ อ๋อเดือนหน้าผมไม่อยู่แล้วพี่ ผมย้ายผมย้าย สำหรับ ร้านไอทะเลของเรานะยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะที่ว่ามาร่วมงานเกิดวันเกิดของแม่อ้อมในครั้งนี้ฮะ หากการต้อนรับผิดพลาดหรือบกพร่องประการใด ทางร้านขอกราบอภัยด้วยนะครับหากอาหารไม่อร่อยก็โทษแม่ครัวนะฮะ อาหารของเราได้อย.หอยฮะหอยฮะ เรียบร้อยแล้ว น้ำแข็งก้อนไหนถ้าไม่เย็นก็เปลี่ยนได้นะฮะ แต่ผมรับรองว่าเย็นผมอมดูแล้วทุกก้อน ผมผมอมดูแล้วทุกก้อนเย็นเย็นทุกก้อนครับ สำหรับปีนี้ก็ได้ทราบข่าวว่ามีเพื่อนของแม่อ้อมมาใหม่อีกหลายท่านนะฮะ ก็ทางร้านของเราก็เลยจะจัดของรางวัลให้ แต่ผมก็ชอบใจนะว่าเพื่อเมื่อพวกเรามีอายุ ก็ขอให้เอาเวลาไปเที่ยวก่อนเหี่ยวแห้ง นะเดี๋ยวหมดแรงแกงหมดรสไม่สดใส มารู้สึกรู้สึกตัวเสียดายก็สายไป อย่าใส่ใจใครนายกลกกบาล เพราะยังไงมันก็เลือกไม่ได้ มันก็ยังเลือกไม่ได้ ยังมีปัญหาอยู่ที่เลือกไม่ได้ฮะ คนชอบไม่ชอบเนี่ยเราไม่อยากพูด ขนาด ผมไปซื้อแม่ค้าผมบอกว่าเอาแม่ค้ากล้วยทอดยี่สิบ มันยี่สิบ แม่ค้าถามเอาอุ๋งอิงไหมผมก็ถามว่าอุ๋งอิงอะไรมันบอกกาก กากกล้วยทอดครับ นะ ก็เลยวันก่อนผมก็เลยกลับกรุงเทพเหมือนกัน ขึ้นรถทัวร์ไปลงสายใต้ รถแท็กซี่สักถามผมว่าไปไหน ผมบอกลงสะพานควายไอ้ลงอุ๋งอิง มันถามที่ไหนผมบอกสะพานควาย เลยแก้มา ก็ สำหรับวันนี้นะฮะมี น้องใหม่มา ก็ได้ไม่ใช่น้องใหม่ <laughs> เป็นพี่ ก็ขอเชิญท่านแรกฮะพี่แหน่งน้อยครับ พี่ที่มาจากเชียงใหม่นะเชียงใหม่ พี่แน่งน้อยนี่เชียงใหม่หรือลำพูนครับ
ลำพูนเอ้ยเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่เชียงใหม่
ลำพูนเจ้าพี่ไม่เคยชนะใครเลยใช่ไหม
เชียงใหม่ค่ะ เจ้า
ไม่เคยชนะเจ้าอย่างเดียวครับอ๋อนู่นเหมือนกันน้องน้องอีทน้องอีทลำพูนครับนู่นกับเจ้าเหมือนกันไม่เคยชนะ เล่นไพ่กับเจ้าเจ้าเจ้า อยากถามถามว่าพี่ประทับใจอะไรบ้างครับที่มาบางสะพาน
วันนี้เหรอคะ
ครับ
รู้สึกประทับใจเอ่อเจ้าของร้านเจ้า แล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่เป็นแขกที่มาเยือนวันนี้นะคะที่ได้มารู้จักกันนะคะ เออรู้สึกว่ามีความอบอุ่นค่ะทุกๆท่านนะคะขอบ
ครับโอ้ปรบมือให้หน่อยครับ ปีปีหน้าพี่จะมาไหม พี่ยังคิดนานนะแต่ว่าผมว่าพี่จะมาแล้วพี่จะสนุกทุกปีก็ปีนี้คือเราก็เลยจะจัดของขวัญไว้ให้ ชุดที่มาครั้งแรกนะพี่ ผมจัดไอ้เครื่องซักผ้านะฮะพวกตู้เย็น ต่างๆเนี่ยได้ได้กันเหลือแล้วแกเอากลับไม่ได้ก็เลยฝากไว้ที่นี่ ก็เลยปีนี้ผมว่าจะให้พี่แน่งน้อย แล้วก็ สักครู่นะครับขอเชิญพี่ผู้ชายทั้งสามท่านนะพี่ประพันธ์ครับ พี่ประพันธ์ครับมามาใหม่ครับ
เป็นดีเด่น
พี่คุณพี่วรวัฒน์ครับพี่พี่วรวัฒน์ครับ ครับ อีกคนหนึ่งพี่สมชายะ
สมชายครับสมชาย
พี่สมชาย
สมชายครับ <laughs>
ครับ
สมชายครับ
ผมเห็นเขาเขียนว่าสมชายะอ๋อสมชายครับครับ สำหรับพี่ผู้ชายนะฮะทางร้านเราก็จะมีผ้าไหมของจิมทอมสัน แฟนก็เป็นเพื่อนกับผมแฟนก็ชื่อจิ๋มอ่าฮะก็มอบผ้าไหมให้สามคน ก็เลยว่าจะมามอบให้กับพี่ๆทั้งสามท่าน ก็คงไม่โกรธกันนะฮะ ถ้าได้ผ้าไหมเนี่ยฮะ ฮะ พี่เดี๋ยวมอบให้พี่แน่งน้อยพอดีผมเตรียมของพี่แน่งน้อย เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่พี่ครับนะฮะ พี่ดาครับพี่ดาอยู่ไหม ให้พี่ดามามอบของขวัญให้พี่แน่งน้อยครับ พี่ ตอบคำถามสักคำถามได้ไหมก่อนจะรับของขวัญ ว่าพี่จะตอบถูกไหม นะ ผมอยากจะถามว่า อะไรเอ่ยปั่นให้แข็งและแทงเข้าหว่างขา ถ้าพี่ตอบได้พี่รับเครื่องทำน้ำอุ่นไปได้เลย ได้ไหมครับพี่ ปั่นให้แข็งครับปั่น อ่าแล้วก็แทงเข้าหว่างขา ถ้าถ้ารุ่นพี่รุ่นผมเนี่ยรับรองพี่รู้แน่นอนเลย คนคนนุ่งจงกระเบนนะพี่อ๋อ เนี่ยผมรู้นะพี่คิดอะไรอยู่เนี่ย ผมยังไม่ได้คิดเลยนะพี่คิดไปแล้ว
คิดไม่ทัน
เอาคิด เดี๋ยวครับผมไปเอาเครื่องทำน้ำอุ่นก่อนครับ
โอ้ยโชคดีมากเลย
ป้าดา ไม่ตอนนี้มันจะหน้าหนาวแล้วป้าดามอบเครื่องทำน้ำอุ่นให้พี่แน่งน้อยกันหน่อย พี่ ครับ อุตส่าห์หามาให้พี่โดยเฉพาะนะเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาธันวานี่ก็หนาวแล้วพี่นี่ประหยัดไฟนะรุ่นนี้ หาซื้อไม่ได้พี่ รุ่นเก่าราคาประหยัดไฟด้วยพี่
อย่าเอามาถ่ายหน่อย
รู้เลยอ่ะ อ่ะถ้างั้นผมให้ผ้าไหมพี่ขอเชิญข้างหน้าแต่ถ้ารับผ้าไหมแล้วพี่ต้องเต้นเพลงนึงนะ เชิญเชิญ
ผ้าไหมนี่ภรรยาก็อยากได้ผ้าไหม
อ๋อไม่ไม่ได้ครับผมผมให้แต่เพราะผู้ชายพี่ พี่แอดครับช่วยช่วยช่วยมอบเสื้อให้หน่อยครับ ช่วยมอบผ้าไหมเชิญเชิญข้างหน้าทั้งสามท่านครับ
แล้วออกมาก็เชิญผู้ชายสาม
พี่แอดพี่แอดช่วยใส่เสื้อให้เพื่อนพี่หน่อยครับ ผ้าไหมครับผ้าไหม ของของจิมทอมสันครับ เดี๋ยวใส่แล้วผมจะให้เต้นเพลงหนึ่ง ป๋าเดี๋ยวขอเพลงมันๆเพลงนะป๋า ครับ ไหนๆมาบางสะพานก็ร่วมสนุกกันหน่อยนะครับ พี่แข็งไหมแข็ง โอ้โห แข็งจริง เดี๋ยวเดี๋ยวดูของพี่สมชัยยะแล้วบ้าง พี่ต้อยล่ะพี่ต้อยพี่ต้อยเลือกสีไหน หนึ่งเพลงนะครับพี่หนึ่งเพลงครับ เดี๋ยวครับ ปีหน้ามาใหม่นะผมจะจัดอย่างอื่นให้ผมไม่ให้แล้วผ้าไหม ใครสนใจแดนเซอร์ติดต่อได้ครับปีหน้าเรากลับมาครับ เดี๋ยวเราเตรียมหมอนวดไว้ให้แล้วครับของพี่เสื้อแดงครับ สนใจแดนเซอร์ติดต่อกับแม่อ้อมได้นะครับ ปีหน้าเราจะมากันใหม่ ขอบคุณครับพี่ๆทั้งสี่ท่านนะครับพี่เอากลับเชียงใหม่ไหม ไม่กลับนะฝากไว้ปีหน้านะครับขอบคุณมากพี่นึกว่าสนุกสนานร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ ก็ เดี๋ยวพอดียังมีเด็กเสิร์ฟเราอีกสองคนนะฮะ ปีก่อนเราจะมีน้องแพตตี้กับมิมี่รำให้แต่ก็เขาไม่อยู่วันนี้กลับบ้านขอนแก่นแล้ว ผมก็เลยจะเอาเด็ก เด็กเสิร์ฟนะสองคนเต้นให้แม่อ้อมฮะ เด็กคนนี้สัญชาติพม่า พ่อชื่อหม่องโจ้เพียว พ่อเขาจริงๆแม่พ่อชื่อหม่องโจ๊เพียว ก็เลยพอมาอยู่เมืองไทยผมให้เปลี่ยนชื่อเป็นหม่องเจียวโผ อ่า เลยเขาถามว่าว่าหม่องเจียวโผหมายความว่าเจียวโผคืออะไรผมบอกว่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งลำต้นไม่ค่อยแข็งแรงอ่า มันชอบขึ้นอยู่ในที่รกชื้นนะฮะ มีผลไม้จะมีลูกแต่ลูกก็กินไม่ได้ตั้มอย่าถ่าย
ไม่ทันแล้วครับ